ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวสเก้าหนึ่งเก้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกๆวันแบบนี้นะคะ พร้อมกับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบค่ะ ถึงการลงพื้นที่ดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆพื้นที่และทุกๆปัญหาค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบห้า สำนักงานพัฒนาภาค สาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดำเนินงานก่อสร้างโรงเรือนปลูกผักบ้านป่าบงงามบน ขนาด หกคูณสามสิบ เมตรนะคะ จำนวน สาม โรง ตามโครงการพัฒนาและช่วยเหลือประชาชน เพื่อส่งเสริมให้ราษฎรผลิตพืชผักที่มีคุณภาพ และมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ณ บ้านป่าบงงามบน ตำบลป่าตึง อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่หนึ่ง สำนักงานทหารพัฒนา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมกันพัฒนาปรับภูมิทัศน์ภายในศาสนสถาน ด้วยการกวาดเก็บใบไม้แห้ง และทำความสะอาดห้องสุขา เพื่อให้เกิดความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย ณ วัดป่าหนองขาม ตำบลแสอ อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้วนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมกับส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่ เยี่ยมเยียนให้กำลังใจและมอบรถเข็นวีลแชร์ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากบริษัททรัพย์เจริญจำกัด พร้อมกันนี้ได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภค น้ำดื่มกองบัญชาการกองทัพไทย ให้กับนางสาวบุญตาแซ่เยียน ณ บ้านเลขที่ ห้าสิบสี่ทับสิบ หมู่ สิบสาม ตำบลโคกเคียน อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาสนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ